นี่ค่ะดิฉันชื่อนางสาวอภิสรา สายกระสุนอยู่ชั้นพนคสองสองวันนี้จะมาแนะนำชีวิตประจำวันของนักศึกษาแผนกคอมพิวเตอร์
หนูดาวเป็นลูกสาวกกจบชั้นม หก โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย มาเรียนอยู่ในกรุงเทพ University ที่ทันสมัย ดาวสวยดาวรัดดาวเด่น คนมันสวยทำอะไรก็เด่น ก็เลยถูก present ให้เป็นดาวมหาลัย เพื่อนๆที่คณะปลื้มดาวสุดๆเลยอะ ซัมเมอร์แม่เรียกตัวกลับมาช่วยทำไร่ทำนาอยู่ที่บ้านหนองใหญ่ มาอยู่บ้านป่าคาดงดาวบอกตรงๆว่ามันไม่ใช่มันนอกขาดการพัฒนามีแต่ทุ่งนาและหมูหมากาไก่ ชาวบ้านก็ด้อยการศึกษากินแต่ปลาร้าที่ไม่พลาเชื่อเลยกินกบกินอื่นกินแย้แมงกินูนแมงกิปมดักแด้กินแม้แต่กุจีที่อยู่ในกองขี้ควายอีกินเข้าไปได้ไงอ่ะแหละ หนุ่มๆมีแต่ซุมโลโซเมา
วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย